สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องคุณน้องสวยน่ะเขาก็เลยแก่ก็ละมุมเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามามาจะสิพามาเก็บยอดกวางตุ้งต่อพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังอวบๆเนาะเก็บไปฝากทุกคนเลยที่อยู่ใกล้จอยนะจ้าเนาะไปลุยกันเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งเลยนี่ พูนเฮ้ย สุดยอดความอ้วนของเพิ่นนะจ้าเนาะ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่พูนน่ะ พูนน่ะโอ้โห พูนน่ะเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเด้อ ข่อยเด็ดไปนำข่อยก็เฮ้ยข่อยก็ปาดก็ปาดพูนน่ะโอ้ยจนว่ากรอบพูนน่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วยอดกวางตุ้ง ยอดกวางตุ้งพ่อแม่พี่น้องจ้า พูนน่ะเบิ่งแน่นี่เบิ่งพูนน่ะ เพิ่นสิได้เฮาสิได้เก็บหลายรอบอยู่นี่นี่ พูนน่ะโอ้ยสุดยอดอีหลี เลิศขนาดมาพี่ หึ มาเด้อมาพ่อแม่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยแล้วจ้าเด้อหากินอยู่ข้างทางจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ พูนน่ะ พูนน่ะความสวยของเพิ่นน่ะ หากินอยู่ข้างทางจ้าเสียงรถเขาเจ้ากำลังเลิกงาน พูน เสียงรถก็อาจจะดังเนาะจ้าเนาะต้องขอโทษขออภัยป๊าดเบิ่งเด้อนะ เบิ่งกออยู่ตะหน้าจ้ะเบิ่งกอนี่เบิ่งพุ่นน่ะ ความสวยของเพิ่นพุ่นน่ะ อื้อจะแม่นเรางามคักหลายพุ่นน่ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ โพดโพอีหลี เฮ้ยพุ่นน่ะเบิ่งทางพี่ พี่ โอ้โห สมาเลิศแท้เธอ เบิ่งแน่นี่ หืม ฝ้าวเด็ดยามรถมาเนี่ยมา พุ่น พุ่นน่ะ ขนาดรถอันรถแล่นผ่านก็ยังได้ยินเสียงหักคือเก่า โอ้ยจะแม่นออบอวบออบพุ่นน่ะจักไผสิแย่งเว้า พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี โอ้โห หักดังสนั่นลั่นทางแข่งกันรถจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เลือดขนาดโอ้ยบังกอต่อหน้านั่น พุ่นน่ะ อันนี้แฮงคักนั่น พุ่นน่ะ โอ้โห ป๊าดติโถ สมาคักมาแน่แท้เธอพุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะเขียวคักหลาย ข้าแต่สะอื่นสะอ่อน อ่อนซ้อนอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้โห หักเสียงดังสนั่นลั่นข้างทางไปเลยจ้า ยอดกวางตุ้ง ของเราอ่อนๆอวบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ อืม อืม โหเฮ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ <laughs> ในความมันนี่ อื้อหือ โอ้โห ในความมันใน <laughs> ตากะยายเมื่อกี้สองคนนี่เพิ่นปั่นจักรยานฟังทางพุ่นเพิ่นซองเบิ่ง ว่าน้องสวยเฮ็ดอีหยัง เพราะว่าตอนนั้นเจ้ายางกำลังย่างมา โอ้รถเลยเอาละ พุ่นน่ะ ฟังเสียง โอ้โห ฟังเสียง ฟังเสียง นะพี่ พูน พูนฟิวฟีนบอจ้าฟีนบอพูน พี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เอ้ย อ่อนโพด อ่อนโพ เบิ่งนี่ โอ้โห สุดยอดอีหลี โอ้โห โอ้ยจะแม่นข่อยฟีนแท้เนาะ <laughs> พวกเจ้าคือสิคันแขวเอาละจอยเอ้ยเอาละติ โอ้ย เบิ่งนี่ยอดอ่อนๆบ่เอาบ่ได้นี่เฮ็ดลาดนานี่ แกงส้ม ทำทุกเมนูที่ขวางหน้านะจ๊ะเนาะผักสวยๆจัดให้ครบทุกเมนูเลยทั้งนึ่ง ทั้งผัดน้ำมันหอย อดบ่ได้ พุ่นน่ะแหนงน้อยๆเพิ่นน่ะ สุดยอดอีหลี <laughs> ผู้ใดเนาะแซ่บผู้บ่าวแซ่บพ่อแม่พี่น้องจ้า พากันเฮ็ดหยังเนาะหัวดำเอ้ยก็สิว่าแล้วเนาะ ต้องแซวอ้ายบ่ต้องแซว ถ้าแซวนี่ต้องแซวมันครบทุกคนนะ เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่สิ นี่เบิ่งแน่นี่ นี่ พุ่นน่ะโอ้โห พวกเจ้าเบิ่งแน่นี่ เบิ่งความอวบความสวยของเพิ่นแน่นี่ สุดยอดอีหลี โอ้โห โอ้โห เด็ดไปจังไรได้สิพาไปนั่งลอก พุ่นน่ะ โอ้โห อื้อหือ หักแบบรัวๆไปเลย อันนี้เกิดข้างทางนะจ๊ะเด้อ บ่แม่นไปเก็บในป่าในสวนของเขาเจ้านะจ๊ะเด้ออันนี้เกิดข้างทางจ้า เก็บกินได้ ผุดหักปุ๊อันหนึ่ง เก็บกินได้จ้ะเก็บกินได้ เราไม่ได้ไปเก็บของใครนะจ๊ะ เราเก็บอยู่ข้างนอกนี่พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีนี่ อือหือ สุดยอดอีหลี เดี๋ยว พาไปนั่งหลอกอยู่ตรงนั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้นี่ เด็ดเอาแหนงคนนี่ อือหือ ลิ้นมองไม่หมดตัวนี้ พุ่นน่ะสุดยอดอีหลี เฮ้ย แหนงอ่อนๆไปเบิ่งแน่ฟัง ผัวนะ เฮ้ย เลิศขนาดนะจ๊ะเนาะ มาจากสิพานางหลอกอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ โอ้สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เลิศขนาดเฮ้ย ขั้นเขียวเจ้าขั้นเขียวนำคือกันนั่นล่ะ ทั้งขั้นเขียวจะเว้าดูว่าติ <laughs> ทั้งขั้นเขียวจะเว้าดูว่าติ อดเอานะจ๊ะเนาะมามาสิพาหลอกจักหน่อยจ้ะมันสิหล่นกระตามสิบ่มีหม่องใส่ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิพาหลอก มันจะบ่มีพื้นที่ใส่ ของจอย เรื่องของเรื่องมันแม่นหยังดอก หลอกหลักเสี่ยวใส่กระ กระกระกระตาเลยล่ะจ๊ะ หลอกจักแป๊บแป๊บ หลอกจักหน่อย อันนี้หน่อยนี่บ่หลอกนี่อันนี้หน่อยนี่สวยแล้วนี่ อันอันเอเอเอเขาเรียกว่าอิหยังก็แหนงมันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยกำลังอ่อนๆ ที่จริงนะบ่สมควรสิหลอกก็กินได้หมดดันนี่ กำลังอ่อนๆแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังอ่อนๆนี่ เอาน้องน้องเฮ็ดหยังน้อง น้องยืนอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันก็บ่สมควรสิได้หลอกมันดอกมันอ่อนอยู่นี่ สุดยอดอีหลีเบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ อ่อนขนาดจ้ะ อ่อนมากๆเลิศสุดๆ พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเธอนี่เบิ่งนี่ จะแม่นเรางามคักหลาย พอแล้วหลอกออกหลายมันอ่อนๆอยู่ มันเพิ่งเกิดเพิ่งไอ้แตกยอดเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลีโอ้ยได้กินผักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้กินยอดกวางตุ้งอ่อนๆสวยๆแล้วพุ่นน่ะเอ้าเฮีย <laughs> พาแต่ ชมแต่อันนั้นหลาย ผ้าหักดังโป๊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 แล้วก็มาผ้ามานั่งหลอกแบบฟินๆจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี เลิศขนาด นั่งทำมาหากินอยู่ข้างทาง เลิศขนาด <laughs> อื้อจะแม่นฟีนคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ต้องได้กินผักอ่อนแล้ว ผักอ่อนๆสวยๆ คนสวยก็ต้องได้กินของอ่อนๆพุ่นแหละ <laughs> ให้คิดเลิกเด้อจ้าเด้อ บอกให้ม่วนบอกให้หัว กราบขอบพระคุณหลายๆอันอันพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาชมวิดีโอของจอยใหม่ๆเด้อจ้าเด้อ ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่า จอยบ่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าในบ้านกำลังอัน <coughs> เทิงกันเฮ็ดงานในบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดอยู่ในครัว เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกว่าจอยเฮ็ดอีหยังในบ้านแหน่ อันนี้ครัวเต็มอาญาอยู่สร้างเต็มบ้านอยู่นั่น เวลาเขาเจ้าเฮ็ดงานแล้วเขาเจ้าฟังเพลงกันแม่จ้ะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่ในเรือนให้เบิ่ง ก็เลยบ่รู้ว่าได้เฮ็ดอีหยังแหน่วิธีการยังไงอะไรยังไงเนาะ บ่ได้เบิ่งบ่ได้นะจ้ะ บ่ได้ถ่ายเบิ่ง แต่ว่า ก็กลับไปก็ไปเก็บกวาดทำความสะอาดเพราะว่าสร้างเขาบ่ได้ทำความสะอาดให้เฮาเด้ ต้องเฮ็ดเองจ้ะ เขาสร้างใส่เฮา ทำความสะอาดเอง <coughs> น้องเพิ่นว่าเดี๋ยวสิขึ้นไปเก็บเทิงๆพุ่นว่าซั่นเออไปไปไป สุดยอดอีหลี พุ่นอื้อ อ่อนๆจ้ะอ่อนๆ แต่สิพาเก็บตัวอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหมู่หลาย บ่ได้เซาแค่นี้เด้ หักดังผ้าหักดังโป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 แล้วก็มันลอกออกให้พวกเจ้าเบิ่งงามๆนี่โอ้ น้องสวยไปใส่แล้วน้องสวยสิขึ้นปีนโพนว่าน้องสวย ไปปีนไป ปีนไปเอามีตั้งแต่ยอดอ่อนๆดอกนี่ สุดยอดอีหลีเนาะจ้ะเนาะพุ่น อิหยังดังคุลุกคุลุกแถวรถเจ้าก็ได้ <laughs> ฟังเพลงสิอ้าย แต่เปิดแห้งเด้อ มันสิเข้าในคลิปข่อย เดี๋ยวเขาเจ้าสิทั้งเบิ่งทั้งเต้นอีกละพุ่นแล้ว สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ ความอวบความอ่อนของเพิ่นเบิ่งแตหนานี่ อื้อหือเบิ่งแน่ บ่สมควรสิเอาออกดอกจังสิมันอ่อนอยู่นี่ แต่ก็อยากให้พวกเจ้าเบิ่งลำมันเนาะ ยอดสุดยอด ฟรีน้ำจอยกับมาดามเฮ็ดเด้อเก็บยอดกวางตุ้งนี่ ถ้าได้เก็บแล้วได้เก็บแล้วได้เก็บตั้งหัวปีแล้ว แฮงแต่คิดยากอยู่ว่าจักสิพาไปเก็บหม่องใด เพราะว่าข้างบ้านจอยเขากำลังอันป่าข้างบ้านจอยเขาก็เจ้ากำลังสร้างตึกจ้ะเขาเจ้ากำลังสร้างอันพวกไอ้สถานที่ขายของเห็นไหมจ้ะ คือจังอันพวก นี่ตรงนั้น สุดยอดว่ะ เบิ่งข้างๆนี่ หักมาโลดนี่ มาหลอกออกให้เบิ่ง โบ้ยฟินคักเนาะ หันมาทางที่พวกเจ้าเห็นบ่ในต้นขนาดงามๆโอ้ขนาดเพราะว่าอีกละกวางตุ้งนี่ อืม พี่น่ะ พี่นี่ พูด พูดน่ะโบ้ย อืมโห แม่เจ้าพระคุณลุนช่อง เบิ่งลำต้นของเพิ่นเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เท่านิ้วโป้มือเลย ยอดอีหลี เกิดขนาดเบิ่งนี่ โหดเฮ้ย ปีนบ่พวกเจ้าวาน ขาดบ่จ้า นี่แหนงหน่อยเพิ่นน่ะ อีสุวรรณแล้วว่าเก็บไปเอาเก็บมาแกงสมดาราเด้อเพิ่นน่ะจ้า บ่ฝากหรอก บ่ได้ยากดอกยาย เพิ่นไปธุระมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มานำโทรไปส่วนเราอยู่ เราอยากมาคือหยังนี่ ไปธุระ เพิ่นน่ะ เป็นได เป็นไดจ้าเขาทาบ่ เขาทาบ่เขาทาบ่ เห็นนำบ่ล่ะพุ่น สุดยอดเลยฮิ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ พูดเฮ้ย เด็ดขนาดพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลี เลิศจะเลิศ ยอดอ่อนๆฟังทั้งพี่ เอ้ยนั่งแล้วก็ข้านลุกปะเจนห้วย <laughs> บอกเนี่ยมันเหมาะตรงมันแมนมันใช่นะจ๊ะนะ นั่งแล้วก็ขี้เกียจลุก นั่งแล้วลากออกพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ นี่ตรงในหยอดอ่อนๆเพิ่นนี่ ปีนสุดๆว่าข้างนี้พูดขนาดอยู่ไกลๆเด้อเนี่ย เปิดอีหลี เอาละเอาละเอาละ โอ้ย มาเบิ่งจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นงามคักหลายเบิ่งแน่นี่ มีแต่ลำอ้วนๆใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยเพิ่งสิมาลักหักทั้งพี่ฟังเด้อ เลือดขนาดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่ เก็บแหนงมันมาว่างทับอันยอดอวบๆของจ่อยหมดเลย มาจากพ่อแม่พี่น้องได้ใส่เบิ่งแล้วจ้ะเนาะ มาหักต่อพ่อแม่พี่น้อง พูนน่ะ นี่หักว่างไว้เนาะจ้ะเนาะ หักว่างไว้นี่ละ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ อือหือ หักวางไว้เลยเบิ่งเนี่ยนี่โอ้ย สุดยอดอีหลีจะแม่นงามคักหลายอวบพร้อม ฟังเสียง พูด เก็บเอาหมดนี่อ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆหน่อยๆแน่ๆมานี่แหนงมานี่ โอ้สุดยอด พูนน่ะ โอ้ขนาดฟังแหนงเพิ่นนั่นฟังเสียงแหนงเพิ่นนั่นน่ะโอ้ย โอ้ย <laughs> อื้อหือเบิ่งแน่นี่ พูนน่ะ สุดยอดอีหลีพูนน่ะ เฮ้ยเลือดเลือด บ่เอาบ่ได้เด้นี่ กำลังอ่อนๆเอ้า <laughs> เกือกข้าน้ำดินน้ำดอนไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะ โอ้ย จะแม่นข้อยมีความสุขหลายข้อยได้พาพวกเจ้าเข้าป่ามื้อนี้มาเก็บพาเขาป่าข้างทาง มาเก็บยอดกวางตุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ เอาสเตียนเลยนะเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ เบิ่งนี่นี่ พุ่นน่ะ โอ้โห จะแม่นเรางามคักหลาย ฟังเสียงเด้อ โอ้ย โอ้ย ฟังนี่ฟังง่ายๆนี่ พูนน่ะโอ้ยพูนน่ะ จนว่าแตกว่าหักข้างล่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กองมานี่กัน สุดยอดอีหลี พูนน่ะ ขนาดแหนงปานนี้นี่ พูนน่ะ เอ้ย เบิ่งได้นี่พูนน่ะ สุดยอดแหนงเพิ่นเลยจ้ะ กองไว้นี้ เก็บกองไว้กองไว้เดี๋ยวพามาหลอกนะจ้ะเด้อ โอ้ยเบิ่งแน่นี่เบิ่งความอวบของเพิ่นนี่อวบจนแตกนี่เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลีนี่ เลิศขนาด ฟังเสียง ปุ้ย ปุ้ย โอ้โห โอ้โห แน่นี่ โอ้จนว่าแตกเอ้า อันนี้ก็เหนียวอ๋อ หักมาถือพุ่นน่ะ จะว่าลำต้นแตกพุ่นน่ะ เอ้า สุดยอด มาสิพาหลอกจับพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ สิพาหักเอาอยู่เด้อ สุดยอดอีหลี นี่ลง น้องสวยขอยปีนเขาแหละ น้องสวยค่ะน่ะ โอ้ อย่าสะเดิน หันเร็วปานนั้น นี่ ผ้าหลอก สุดยอดอีหลี <laughs> ฟีนขนาดมื้อนี้เอ้ย ดีนะที่น้องสวยขี่ผ่านมาทางนี้ <laughs> ปั่นจักรยานนั่น ขี่ดินไงง่องเลยอ้ายเบิ่งเนี่ยจนเนี่ยเนี่ย สุดยอดอีหลีจะเห็นบ่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ตั้งไกลก็บ่เห็นตั้งไกลก็บ่เห็นจักเสียวจังใดกับชีวิต คนปั่นจักรยานไปทำงานหลายอยู่เด้อจ้ะเพราะว่าน้ำมันมันแพงซั่นแหล้ว ช่วงใดประหยัดได้ก็ประหยัดคือพวกจอยนี่แล้ว อิหยังประหยัดได้ก็ประหยัด อันหยังที่เก็บไปแจกกันได้ก็เก็บไปประหยัดได้หลายเติบอยู่แล้วค่าพักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียง <laughs> เพลงเจ้าหรือเสียงอิหยังไง เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลีนี่ แต่ละลำ อวบเกินโควตา อวบเกินคำบรรยาย สุดยอดอีหลีนะจ๊ะเนาะ ต้มจับฉ่ายกระแซบเด้อผัดน้ำมันหอยนึ่งใส่ปลาทำได้หลายเมนู จักสิได้เฮ็ดให้เบิ่งให้กินบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยครัวจอยวันได้แล้วอยู่ สร้างเฮ็ดเต็มอาญะอยู่นั่นมีแต่ขี้ฝุ่น เฮ็ดหยังก็บ่ได้เบิ่งแน่นี่ บ่น่ะ น่ะ มีแต่ขี้ฝุ่น สุดยอดเลย ลำต้นของเพิ่น เกินคำบรรยายอีหลี สวยเกินคำบรรยาย โอ้ยเป็นจั่งใดพวกเจ้าว่าแต่ละลำนี่ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เลิศอีหลีจ้ะ เลิศเลิศเลิศ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาใส่เบิ่ง คลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้ละ เป็นไงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเบิ่งพวกเจ้าพุ่นน่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ สุดยอดบ่สุดยอดบ่เลิศอีหลีขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองจะเจ็บจะจนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบลาไปด้วยภาพสวยๆงามๆของเราจ้า กวางตุ้งฝรั่งกวางตุ้งฝรั่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง งามอีหลี มีแต่ยอดอวบๆโอ้ย จะเป็นโพดเป็นโพบางแน่น สุดยอดอีหลี เลิศอะไรจะขนาดนี้โอ้โหอ่อนๆหวานๆ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปแล้ว เอาไปพ่ายส้มลำดีลำไล่โพด <laughs> ไปอีหลีแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ